ชาเขียวเนี่ยมันกินทุกวันได้จริงไหมคะ
กินทุกวันได้แน่นอน แต่ว่าอันดับแรกเนาะก่อนที่คุณจะกินชาเขียวเข้าไปอะค่ะ ดูนิดนึงก็คือมาจากไหนด้วย เพราะว่าถ้าคุณได้ซอสที่ไม่ดีอะค่ะ ถุงชาที่ไม่โอเคอะมันก็ทำให้เราได้สารไม่โอเคจากถุงอันนั้นด้วย มันก็ไม่ดีต่อร่างกายละ และอีกแง่หนึ่งถ้าคุณกินมัทฉะยิ่งแย่กว่าเดิมอีกนะ เพราะว่ามัทฉะเราเอามาทั้งใบ ถ้ามันปลูกในที่ที่มันมีสารพิษโลหะหนัก แทนที่คุณจะได้สารต้านอนุมูลอิสระที่คุณอยากได้คุณกลับได้สารพิษค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นก่อนที่จะกินแบบไหนเลือกซอสก่อน 2. ดูที่ตัวเองก่อน ว่าร่างกายเราอ่ะกินแบบไหนได้ กินช่วงเวลาไหนได้ แล้วเราขาดธาตุเหล็กหรือเปล่า 3. ดูว่าเรากินยาอะไรด้วยไหม หรือมีปัญหาสุขภาพอะไรด้วยไหม เช่น คนไข้บางคนมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดนะคะ ว่าเลือดมันหนืดอย่างเงี้ยต้องกินยาวาฟาริน คราวนี้ในชาเขียวอ่ะมันมีวิตามินเคค่อนข้างเยอะ จะทำให้ยาวาฟารินนะคะไม่ทำงาน ถ้าคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่ะกินได้นะไม่ปัญหา แต่ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพอ่ะต้องศึกษานิดนึง